สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ตาพามาสิตำเครื่องเฮ็ดห่อหมกปลาขาวนาเนาะครับพี่น้องเนาะ ไป เอาไปลุยกันเลยครับ หั่นตะไคร้ก่อนครับผม มื้อนี้ตาใส่เป็นผักกะแยงเนาะครับ บางท่านบางคนบ่มักกะใส่ผักอีตู่พี่น้อง หอมคือกัน แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ หั่นหอมไว้ถ่าเลย ไป เอาไปตำเครื่องกันเลยครับผม มาเริ่มตำกันครับ เริ่มจากข่ากับตะไคร้ที่ซอยไว้เนาะครับ เอาที่เพิ่นแหลกยากก่อน
แดงครับ พริกจินดาแดง แดงจินดา โอ้ บอกไปกันมา
เอาเสร็จแล้ว ไปปรุงกันเลยครับพี่น้อง บัดนี้ มาครับ อันนี้คือปลาขาวนาที่อ้ายต๊ะล้างเตรียมไว้เนาะครับเนาะ มา เฮาเริ่มปรุงกันเลยครับผม ใส่เครื่องที่เฮาตำลงไปก่อนครับ ตามด้วยเกลือกับแป้งนัวใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า แป้งนัวเด้อครับ ผงปรุงรสจักหน่อย น้ำปลาร้าครับ ทัพพีหนึ่งพอ เดี๋ยวจะเค็ม อันนี้บ่มีสูตรตายโตนะครับ สูตรกะสูตรเดาอย่างเดียว ที่เหลือก็ใส่ลงไปครับ หอมที่หั่นไว้ ยังบ่ทันได้หมกซ้ำ หอมแล้วพี่น้องเอ้ย หอมผักกะแยง นี่ ไป ทีนี้เฮาก็ไปห่อกันครับ จักเป็นบ่เป็นดอกอ้ายต๊ะก็ได้ บ่เคยห่อจักเทื่อเนาะครับพี่น้องเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งนี่ล่ะ ไอ้พี่น้องผม มื้อนี้อ้ายต๊ะจะนึ่งซะก่อนนะครับนะ เดี๋ยวจังอยากย่าง เดี๋ยวจังสิมาย่างอีกเทื่อหนึ่ง ได้สี่ห่อพี่น้อง ห่อได้ส่ำนี่ล่ะ บ่งามดอกเนาะครับ เอาไปนึ่งกันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาไปเฮ็ดห่อหมกปลาขาวนา มาใส่กันแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ เบิ่ง หมกปลาขาวนา แต่ว่าอ้ายต๊ะมากับไปข้าวสวยข้าวเจ้าครับพี่น้องมื้อนี้ จริงๆแล้วมันต้องกับข้าวเหนียวเนาะครับ อ้ายต๊ะนี่มักข้าวเหนียว โอ้ แห้งๆพี่น้องเอ้ย ยังไคมีน้ำพริกกะปิมานำเนาะครับ มาแซ่บๆนำกันครับ โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย มันครับปลาขาวเนี่ย อ้ายต๊ะหมกเปื่อยไปจักหน่อย แซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ผักบุ้งนาพี่น้อง เบิ่ง ยอดยังฝันกันอยู่ หอมนัวพอดีเลยครับพี่น้องเอ้ย หอมผักขะแยง แค่น้ำพริกกะปินี่ก็เผ็ดพอแฮงแล้ว แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ แต่จริงๆแล้วมันต้องกับข้าวเหนียวมันจั่งสิคัก <coughs> จัดเมนูผิดครับมื้อนี้ อาจารย์นึกว่าผู้เฒ่าเพิ่นนึ่งข้าวเหนียวให้เนาะครับ ขออนุญาตครับพี่น้อง ตาบ่สันทัดกับข้าวเจ้าปานใดเนาะครับ ถึงขั้นต้องเตรียมน้ำมาไว้ครับมื้อนี้ เผ็ดครับพี่น้อง เผ็ด บ่เบิดก็บ่พานว่ากันเด้อมื้อนี้เด้อ ปานนั้นเตรียมมาสองห่อพี่น้องเอ้ย ย่านบ่อิ่ม บ่เข้ากันปานใดกับข้าวเจ้า เอาล่ะเนาะครับพี่น้องเนาะ <coughs> ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ผักกะเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เหลืออยู่ห่อหมก เดี๋ยวเอาไว้ใส่กับข้าวเหนียวอีกครับ <coughs> มื้อนี้ตาขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม มาเป็นกำลังแรงใจให้ตาเนาะครับ ตาขอบคุณหลายๆ ครับผม มื้อนี้ตาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ